เสียงปืนดังสนั่นภูผี หลัง 4 ทหารเขมรแอบลอบเข้ามายิงรั้วลวดหนามไทย ขณะนี้ทหารทุกนายเข้าประจำจุด พร้อมปะทะ เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกา ได้มีเพจสายทหารจำนวนมาก ออกมาเคลื่อนไหวถึงสถานการณ์ภูผี หนึ่งในนั้นคือเพจจ่าไอซ์ทัพฟ้า ซึ่งได้มีการเปิดเผยในเบื้องต้นว่า ได้มีเหตุการณ์ทหารกัมพูชา คลานเข้ามายิงใส่รั้วลวดหนามด้วยปืนเล็กยาวอัตโนมัติ 3 นัด หวังให้ไทยตอบโต้คืน มันเล็งหวังผล เล็งใส่เรา กวนตีนมาก เอาหรือยัง จะเอาได้หรือยัง นอกจากนี้ทางด้านจ่าไอซ์ทัพฟ้า ยังได้โพสต์ต่ออีกด้วยว่า สรุปสถานการณ์เมื่อสักครู่ให้ฟังครับ ประมาณ 14 นาฬิกา มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นชุด ที่ผาหมอและภูผี ทหารไทยประจำแนว เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น พบทหารกัมพูชา 3-4 คน คลานเข้ามายิงใส่ลวดหนาม ยั่วยุเป็นชุด เพื่อให้ทหารไทยตอบโต้ ไทยยังนิ่งเฉย กวนตีน ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งในเวลาเดียวกัน ทางด้านเพจผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธสงคราม thaiarmforce.com ก็ได้ออกมาโพสต์ว่า ไม่มีเหตุปะทะ เป็นเหตุทหารกัมพูชายิงปืนใส่แนวรั้วลวดหนาม รอฟังข่าวอย่างเป็นทางการเท่านั้น อย่าฟังใครก็ไม่รู้ โพสต์ในโซเชียล นอกจากนี้ทางด้านเพจ หัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่อง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่คลุกคลีกับทหารชายแดน มาเป็นระยะเวลานาน ก็ได้ออกมาอัดคลิปเคลื่อนไหวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราลองไปดูคลิปกันดีกว่าครับ
ก็อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ของชายแดนไทยกัมพูชาประมาณเวลาบ่าย 2 หรือว่า 14 นาฬิกาของวันนี้นะครับ ก็มีทหารกัมพูชาจำนวน 4 นายคืบคลานเข้ามาในพื้นที่ของเขตฐานผามัน ซึ่งอยู่ฐานปีกซ้าย ซึ่งอยู่ฝั่งปีกซ้ายสุดของแถวพวกตีนภูผีนะฮะ หลังจากนั้นได้มีการยิงปืนเล็กมาจำนวน 3 นัด ตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทุกส่วนทุกนาย กำลังพลทุกนายก็มีการเตรียมความพร้อม ขอให้กำลังพลทุกนายปลอดภัยนะฮะ ก็ผลักดันไอ้เขมรสี่นายออกไปให้หมด ขอบคุณครับ
แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะไม่ใช่เหตุการณ์ปะทะ แต่การใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาในแผ่นดินและอธิปไตยของไทย นั่นก็ถือว่ามากเกินไปแล้ว แต่ท้ายที่สุดขอให้ทุกท่านรอแถลงการณ์จากกองทัพอีกทีหนึ่ง ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ